เดี๋ยวมาลอง top speed พี จี วัน กันดีกว่านะครับ ดูซิว่า จี พี เอส จะได้สักเท่าไหร่ หน้าไมล์วิ่งอยู่ร้อยนิดๆ จี พี เอส จะได้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาน้องชายด้วยนะครับ น้องชายจัด พี จี วัน มาใหม่นะครับ อีกหนึ่งคันสีเหลืองนะครับ ไอ้คันนี้น้องชายก็ตั้งชื่อให้นะครับ ดำขุยกับเหลืองขุยนะครับ <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้ จะลองบิดนะครับ ได้สัก เจ็ดสิบแปดสิบ จี พี เอส นะครับ ว่าจะต้องทำก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้องอัพ ซี ซี เดี๋ยวรอให้ทางร้านตาตั้มเรซิ่งนะครับ ทำเป็นชุดคิดที่แบบสำเร็จมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อมาอัพ ซี ซี กันนะครับ นี่ลองวิ่งดูนะครับ ก็ได้สักประมาณ เก้าสิบ ครับ เก้าสิบ จี พี เอส ประมาณนั้น ถามว่าระยะเดินทางสัก แปดสิบ ก็พอได้นะครับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็มีระยะให้แซง ระยะให้บิดขึ้นแซงได้นะครับ ก็อันนี้น้ำหนักผมก็อยู่ประมาณ แปดสิบสาม นะครับ แล้วเดี๋ยวมีสัมภาระอีก สี่สิบ โลนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องอัพ ซี ซี เพิ่ม อาจจะต้องใส่คลัตช์กระเทยอีกสักนิดนึง ให้มันเวลาเราไปขึ้นดอยอะไรเงี้ย ก็อาจเออมีคลัตช์แล้วอาจจะช่วยได้นิดนึงนะครับ แต่ก็ดีครับที่มันไม่มีคลัตช์เพราะมันก็ขี่ง่ายดี ตอนแรกผมใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ แล้วอยู่ดีมันก็ค้าง ปกติมันก็ ก็ใช้ได้นะ ตัวนี้อยู่ดีก็ค้างเฉยเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาน้องกันดีกว่า อันนี้จาก จี พี เอส ก็วัดได้ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้ รถเดิมๆ พันกิโลแล้ว เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็เดี๋ยวจะสั่งฝาคลัตช์มาใส่ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ หรือใครที่เป็นสาย Yamaha พี จี วัน นะครับ มีทริปไปไหนก็ชวนกันบ้างนะครับ หรือแนะนำกันที่คอมเมนต์ได้นะครับ อยู่ในโซนละแวกไหนก็แนะนำตัวกันได้นะครับ ผมก็ขับอยู่ลพบุรีนะครับ แล้วก็เปิดร้านนะครับ กุญแจอยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมนะครับผม ถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาทักทายกันได้นะครับ วันนี้เข้าตัวเมืองมาหาน้องนะครับ น้องเพิ่งไปซื้อรถมานะครับ แล้วก็ไปซื้อของแต่งมานิดหน่อย เดี๋ยวไปดูที่ว่าซื้ออะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับ ถึงแล้วครับ จุดนัดหมายวงเวียนสระแก้ว ขับ พี จี นี่มันก็มันดีเหมือนกันครับ เสียงเครื่องเสียงยางมันได้อารมณ์จริงๆ <laughs> เออ แต่ก็นั่นแหละครับ รับได้ เอาสไตล์ครับ ก็ตามนั้น รถทรงนี้ก็ต้องมีข้อดีข้อเสีย ยางมาใหญ่ก็ไม่เท่ <laughs> ถึงเดียว เดี๋ยวไปคุยกับน้องกันดีกว่าครับ
นี่จ้ะอุ้ยอุ้ย
เยอะ
อ๋อ
พอได้
ฮะ
พอได้เห็นเลข
บางไหมแล้วนี่ถุงอะไรเนี่ย
เสื้อผ้าผม
ฮะ
เสื้อผ้า
ถุงใส่เสื้อผ้า
มานอนคืนนึง
เหรอ
แต่ท้ายจริงๆนะมันไม่ได้ขย่มแบบขนาดนี้มันแค่สั่นที่มันขาด
ว่า
เราขึ้นไปมันหนักไง
อันนี้อันนี้มันเข้าไปล็อกกับไอ้ใต้นี้
ล็อกนี่ล็อกนี่แล้วก็ล็อกข้างล่าง แข็งแรงนะมันก็ไม่
เฮ้ยพี่จะดูดีว่ะ
โยกไม่ได้
เป็นอลูตอนแรกพี่คิดว่ามันเป็นพลาสติกเหมือนกัน
เก้าร้อย
ฮะ
ก็เก้าร้อย
เก้าร้อย งามไส้
ทีทีนี้ใส่ของพวกแกนได้
ฮะ
น่าจะใส่ของพวกแกนพวกฟินได้ว่ะ
เหรอ
ไม่จำเป็นต้องซื้อของพีทีร้อยกว่าบาท เวลาจอดที่ดินที่ทราย ผมดูแล้วมันเท่ากันนี่ผมไปซื้อที่สุดมาหยิบหยิบดูว่าแม่งขาตั้งปลายเหมือนกันจะดูไม่เหมือน
เหมือนกันอันนี้เท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบยี่สิบไม่ห้าสิบไม่รู้
อืม อันนี้นะ
เออแต่ดูของยี่ห้อที่เป็นรถยี่ห้ออื่นมันมันเป็นของงานที่มันแบบ เทียบ ที่ไม่ใช่ของยามาฮ่ามันก็ไม่แพง
ไม่ลองไม่ลองใส่แหลกมา ไม่ลองใส่แหลกมา
ก็แข็งแรงดีนะ เนี่ย อันนี้ไม่ได้เอาการว่าจะไปมัดอะไรเรียงกล่องอะไรอย่างนี้อย่างนี้เยอะแต่หนัก
เท่า เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
พันร้อย
ร้อย
แต่มันงานมันเป็นแบบ น็อตน็อตสแตนเลสแล้วก็เป็นอลูมิเนียมยึดนะ
เออ เหรอ
มันไม่ได้ไขน็อตด้วยพี่นี่มันเป็นมันเป็นแค่อลูมิเนียม แล้วก็เป็นงานสี power coat นั้นนะ
อ๋อ
ไอ้พวกนั้นมันเป็นน็อตสแตนเลสอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ
มันไม่เป็นน็อตสแตนเลสหมดเลยแล้วผมก็ใส่กันคายมันยึดนี่สองตัวนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
แต่มันเล็กไปว่ะตอนแรกพี่คิดว่ามันใหญ่
งานงานงานไอ้ที่เป็นยี่ห้ออื่นมันใหญ่นะแต่ผม
ก็งานเทพไง
คือผมอะ ต้องที่ไม่ใส่อะไรเลยนะผมอยากให้มันดูเรียว
เออ
ผมจะทำแค่นี้
ทำให้มันแบบไอเนี่ยแล้ว
เรียวๆเพราะว่ารถผมแต่ละคันเนี่ย
ลดลดศูนย์ลดศูนย์
มันพลุงพลังไปหมดแล้วไง
เออไม่พี่อยากได้อันใหญ่ที่เอาไว้ถังน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบยังเวป้าก็เหี้ยเต็ม โอ้ยงานทิปที่ที่ผมดูงานนั่นอยู่นะถ้าใจเย็นๆนะนี่เพื่อผมต้องการจะใช้วันนี้
อืม
ถ้าดูนำลาด้าก็มีหกเจ็ดแปดร้อย
มีแต่ว่าแต่ว่าไอไอไอตัวจุดยึดอะ
ถูกกว่าตั้งเยอะ
ตัวจุดยึดอะมันเหมือนว่าเราต้องเอาเหล็กรูอะมาหาเอา มันมีของไองานไออโลนอะไรอะ
แล้ว
แต่คือมันเหมือนว่าจุดยึดอะมันเหมือนแบบเราต้องเอาเหล็กรูอะมาร้อยเอามาหาตำแหน่งเอา
มันไม่ได้อันนี้ก็
แต่ไอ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 ของงานเทพอะมันมันคือมันทำมาตรงรุ่นไง
อ๋อแต่มันแพง
ฮะ
แต่มันแพงใช่ไหม
พันร้อยพันสองนี่แน่
แต่มันใหญ่กว่านี้
เออมันใหญ่กว่านี้เหล็กหนาเหล็กใหญ่กว่านี้ด้วย
แต่นี่มันก็ยึดหลายจุดนะยึดนี่ยึดนี่แต่มันเป็นแบบตรงรุ่นมันอะ
อืม
แล้วตรงนี้เป็นมีเนียมล็อกข้างในเนี่ย
แล้วแล้วของเทพมันจะมีมันจะมีตรงเนี้ยโค้งโค้ง
กันวางกันล่วงไปนะ
ใช่มันเหมือนเอาไว้วางอะไรได้เงี้ยวางถังวาง
แต่นี่ผมลองทางมันเกาะแล้วโหพอดีเลยเพราะมันเหล็กมันมีคานตรงนี้อยู่ไง
แล้ว เออ
ไอ้เหี้ยแม่งพอดีแบบ
แต่ถ้ามันพอดีแต่ถ้ามันพอดีมันก็จะแบบไอ้นี่ไงมันจะดูไม่ใหญ่ไม่อะไรใช่ปะล่ะ
เท่เลย มันพอดีเลย เออไม่ล้น แต่คือผมมากกว่าถ้าไปเที่ยวอ่ะใส่เหล็กแล้วก็เดี๋ยวเอาของเอาของเบาๆลงตู้เสื้อผ้ามัดนี่แต่ถ้ากางเต็นท์นะครับมันทุกเต็นท์ไงแต่ตรงนี้เสื้อผ้าเอาอยู่ลองกระเป๋ามัดซ้อนกันอ่ะผมต้องให้อ้ำอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้มันเป็นแนวตั้งใช่ไหม
แต่พี่แต่แต่พี่ก็ว่าจะใส่ใส่
แล้วก็แล้วก็มัดแนวนอนไงพี่มันก็ได้สองอันซ้อนกันไงเพราะว่าคนคนขาคนซ้อนมันอยู่อย่างนี้
อืม เพราะว่าที่พี่คิดพี่ก็ว่าจะใส่แค่ข้างเดียวพอเพราะข้างนี้จะใส่ท่อไง ปุ๊บ
อ๋อ
ให้มันขึ้นมา
ที่จริงท่อเดิมมันก็ไปหัก
ฮะ
ไปขึ้นไปเป็นท่อยึดได้นะ
มีมันมีมันมีมันมีคนเอาท่อฟินน่ะมาตัดคอแล้วก็
แล้วท่อนี้ทำไม่ได้เหรอ
ฮะ
ท่อเนี้ย
ไม่มันมันเป็นของท่อฟินเงี้ยท่อฟินหกร้อยกว่าบาทเอง
นั่นนะครับ
เออท่อท่อฟินผ่าหมกอะหกร้อยกว่าบาทเอง
ถูกนะ
เออเนี่ยแต่มันมันเพราะว่าไอ้ไอ้ที่เป็นท่อแต่งมันเป็นมันเป็นคอสวมอยู่แล้วใช่ปะล่ะ เออแล้วมันก็เดินคอขึ้นมาแล้วมันก็มันมันก็เหมือนว่ายกขึ้นมาไว้ตรงเนี้ยแล้วมันก็หักคอลง
นี่คิวยึดงี้ขายนะของศูนย์นะ
เออนั่นแหละ
คือมันเป็นแบบมันเป็น งานอลูมิเนียมเกิงมาเป็นน็อตเกิงมาเป็นเบ้าอย่างเงี้ยมันสำหรับใส่น็อตสองมันทำสำหรับเกี่ยวของอ่ะ
อืม
พี่ไอ้เหี้ยพี่รู้ไหมร้านที่ผมไปที่อินบุรีมันเป็นศูนย์กระจายสินค้าของยามาอะไรยามาฮ่านะ
แล้วศูนย์กลางอะศูนย์ใหญ่เลยอะ
ภาคกลาง ศูนย์ใหญ่อยู่ติดสายเอเชียเพราะว่า ผมว่าเรื่องผมว่ามันน่าจะเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งอ่ะ
อืม
แล้วผมผมเข้าไปอ่ะตึกใหญ่ๆอ่ะตึกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยสองชั้นสามชั้นอ่ะ
พี่นึกว่าเปิ้ลจัดไอ้นี่มาแล้วแหลกตัวใหญ่อะโอ้โห
ไม่เอาไอ้แบมนั่งไม่ได้ คือผมชอบความที่มันเป็น สองเบาะอย่างนี้อย่างเงี้ยไงแต่แต่เราต้องการให้มันเรียวๆอ่ะผมบอกไงคือรถผมแต่ละคันมีแหลกมีเหี้ยอะไรมันดูแบบไม่เรียว
อืม
ใส่อกอกไก่ของสีเงินอีกอันนึงก็สวยแล้วเนี่ย โอ้
พี่เห็นป่ะตอนเนี้ยตอนเนี้ยงานเทพแบบมันทำอกมาใช่ป่ะแล้วมันก็ทำ crash bar ข้างมาด้วย
อยากได้ที่มันชิดๆขึ้นไปอ่ะ
เออเนี่ยมันแบบพอดีเลยนะ
ที่เล็กๆอ่ะ
คือคือคือมันใส่อกมันได้แล้วก็ใส่ไอ้นี่ได้
แล้วไอ้ตัวของศูนย์ก็มีนะเล็กๆแบบแนบเลยมันมันมันโผล่มาแค่ข้างในก็ขึ้นไปจะนี่เลย
ของถูกมันเป็นนี่ไม่หรือเป็นบางโคนไม่หรือที่มันที่มันมีพลาสติกปิดอ่ะ
มัน มันมีไอ้มีมันด้วยมันใส่คู่กันหมดมันต้องซื้อแยกชิ้นมาประกบกัน
พลา พลาพลาสติกปิด พลาสติกปิดตีนอ่ะ
มันต้องซื้อมาประกบกัน แล้วพี่มาทำอะไรวันนี้มาธุระ
พรุ่งนี้พี่ไปทำบัตรประชาชน ขับคันเดียวมันเหงา มาแล้ว งอกมาอีกหนึ่งคัน คุยกันไปคุยกันมาจัด ร้านเบียร์ตะหนวดครับ ที่นี่ลพบุรี